สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาเจอกันในเรียนออนไลน์นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในชั่วโมงสุดท้ายนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ก่อนที่เราจะสอบกันนะคะ ก็คือเริ่มสอบกันในวันที่สองนะคะ แต่ชั่วโมงนี้นะคะเป็นชั่วโมงสุดท้ายของภาคเรียนที่หนึ่งแล้วนะคะ ฉะนั้นขอให้นักเรียนตั้งใจเนาะวันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนมาดูในเรื่องของการตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปสอบกันเนาะถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะช่วยคุณครูอ่านนะจากเนื้อเรื่องนะคะ เรื่องเป้กับป๋อง เป้กับป๋องเรียนห้องเดียวกัน เป้เรียนวิชาคณิตศาสตร์เก่งมาก แต่ไม่เก่งวิชาภาษาไทย ส่วนป๋องเก่งวิชาภาษาไทย แต่ไม่เก่งวิชาคณิตศาสตร์ ทุกพักกลางวัน เป้และป๋องจะช่วยกันสอนการบ้านที่ห้องสมุด ทั้งสองคนเป็นเพื่อนที่ดีมีน้ำใจต่อกันอ่ะอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจเนาะ แล้วเวลาอ่านนะคะจะต้องมีสมาธิจดจ่อกับเรื่องที่อ่านนะคะ เราถึงจะจำได้เนาะ เป้กับป๋องเรียนห้องเดียวกัน เป้เรียนวิชาคณิตศาสตร์เก่งมาก แต่ไม่เก่งวิชาภาษาไทย ส่วนป๋องเก่งวิชาภาษาไทย แต่ไม่เก่งวิชาคณิตศาสตร์ ทุกพักกลางวัน เป้และป๋องจะช่วยกันสอนการบ้านที่ห้องสมุด ทั้งสองคนเป็นเพื่อนที่ดีมีน้ำใจต่อกันอ่ะเราดูเนื้อเรื่องไปแล้วนะคะ เราอ่านเนื้อเรื่องไปแล้วทีนี้มาดูคำถามกันค่ะ คำถามนะคะ เป้เรียนเก่งวิชาอะไร เป้เรียนเก่งวิชาอะไร นักเรียนตอบได้ไหมคะ เป้เรียนเก่งวิชาอะไรลูก เก่งมากค่ะ เป้เรียนเก่งวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แต่ไม่เก่งวิชาอะไรนะ แต่ไม่เก่งวิชาภาษาไทยใช่ไหมคะอ่ะมาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเขาถามว่า ป๋องเรียนเก่งวิชาอะไร ป๋องเรียนเก่งวิชาอะไร คำตอบคือวิชาภาษาไทยนะคะ ป๋องเรียนเก่งวิชาภาษาไทยนะคะ แต่ไม่เก่งวิชา คณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะว่าเขาทั้งสองเนี่ยถนัดแล้วก็เก่งต่างกันออกไปนะคะ ก็เหมือนกับมนุษย์เรานะคะ ไม่มีใครที่จะเก่งไปทุกอย่างนะคะ คนเราจะต้องมีทั้งด้านที่เก่งแล้วก็ด้านที่ด้อยใช่ไหมคะ มีด้านจุดเด่นจุดด้อย นักเรียนได้เรียนไปแล้วใช่ไหมกับครูเล็กอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราทุกคนมีทั้งจุดเด่นจุดด้อยนะคะ เห็นไหมคะ ส่วน เป้เนี่ยเขาเก่งวิชาคณิตศาสตร์ ป๋องเก่งภาษาไทยใช่ไหม ส่วนทั้งสองคนเนี่ย ทั้งสองคนเขาก็จะช่วยเหลือกันนะคะ เวลาพักกลางวันเขาก็จะแลกเปลี่ยนกันสอนการบ้านเนาะอ่ะต่อไปนะคะ ข้อที่สามนิสัยของเป้และป๋องเป็นอย่างไร นิสัยของเป้และป๋องเป็นอย่างไรคะ อ่าเป็นเพื่อนที่ดีมีน้ำใจใช่ไหมคะ ทั้งสองเนี่ยมีน้ำใจต่อกันเนาะช่วยเหลืออ่าช่วยกันสอนการบ้านกันนะคะอ่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะมีน้ำใจต่อเพื่อน นักเรียนก็เหมือนกันนะคะ เป็นนักเรียนอ่าเราก็จะต้องมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นนะคะ มีน้ำใจต่อเพื่อนเนาะมาดูเนื้อเรื่องต่อไปนะคะ มาดูเรื่องนะคะ แมวของยายสำลีนะคะ นักเรียนช่วยคุณครูอ่านเนื้อเรื่องเนาะอ่ามาดูนะคะเนื้อเรื่องยายสำลีมีแมวสองตัว ตัวหนึ่งชื่อวารี เพศผู้ มีขนสั้นสีน้ำตาล ชอบเล่นลูกบอล อีกตัวหนึ่งชื่อวิราเพศเมีย มีขนฟูสีขาว ชอบเล่นไหมพรมยายสำลีรักเจ้าวาลี และเจ้าวิรามาก ยายสำลีชอบให้แมวสองตัวกินปลาทู อีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนช่วยคุณครูอ่านนะคะ ยายสำลีมีแมวสองตัว ตัวหนึ่งชื่อวารี เพศผู้มีขนสั้น สีน้ำตาล ชอบเล่นลูกบอล อีกตัวหนึ่งชื่อวิรา เพศเมียขนฟู มีสีขาวนะคะ ชอบเล่นไหมพรมยายสำลีรักเจ้าวารีและเจ้าวิรามาก ยายสำลีชอบให้แมวสองตัวกินปลาทูจำได้หรือยังคะเนื้อเรื่องของแมวของยายสำลีจำได้หรือยังคะลูก อ่ะคุณครูอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะไปตอบคำถามกันนะคะ ยายสำลีมีแมวสองตัว ตัวหนึ่งชื่อวารี เพศผู้มีขนสั้นสีน้ำตาลชอบเล่นลูกบอล อีกตัวหนึ่งชื่อวิราเพศเมีย มีขนฟูสีขาว ชอบเล่นไหมพรม ยายสำลีรักเจ้าวารีและเจ้าวิรามาก ยายสำลีชอบให้แมวสองตัวกินปลาทูค่ะขณะที่ฟังอย่างที่คุณครูบอกนะคะ นักเรียนจะต้องมีอะไรคะ มีสมาธิในการฟังนะคะ เราถึงจะจำได้เนาะ ทีนี้เรามาดูคำถามนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ยายสำลีมีแมวกี่ตัว ยายสำลีมีแมวกี่ตัวอ่ะยายสำลีมีแมวกี่ตัวคะลูก มีกี่ตัวคะ ใครจะตอบเอ่ยอ่าเก่งมากค่ะ มีแมวสองตัวนะคะ ยายสำลีเนี่ยมีแมวอยู่สองตัวนะคะ ตัวหนึ่งชื่อวารีนะคะ ซึ่งเป็นเพศผู้ใช่ไหมคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวที่สองชื่อ วิรานะคะ เป็นเพศเมียนะคะอ่ามีตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองแมวที่ชอบเล่นลูกบอลชื่ออะไร แมวที่ชอบเล่นลูกบอลชื่ออะไรคะ ใครตอบได้เอ่ย ใครจะเป็นคนตอบคะ ชื่อว่าอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรคะ วารีนะคะ วารีนะคะ เป็นแมวที่มีขนสีน้ำตาลนะคะ มีขนสีน้ำตาลนะคะ มีขนสั้นเพศผู้นะคะ ชอบเล่นลูกบอลนะคะ แมวที่ชอบเล่นลูกบอลชื่อวารีนะคะ ส่วนวิรา วิราชอบเล่นอะไรคะ วิราชอบเล่นไหมพรมนะคะอ่ะต่อไปข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามยายสำลีชอบให้แมวกินอะไร ยายสำลีชอบให้แมวกินอะไร ตอบได้ไหมคะ ข้อนี้ง่ายมากเลยนะ ตอบได้ไหมคะ อ่าเก่งมากค่ะ ข้อนี้นะคะ ยายสำลีนะคะ ชอบให้แมวทั้งสองตัวเนี่ยกินปลาทูนะคะ ปลาทูเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นของโปรดของแมวนะคะอ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องต่อไปนะคะ เนื้อเรื่องที่สามนะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ เรื่องการรับประทานอาหาร ก่อนจะทานข้าวเราต้องล้างมือ ทานข้าวทุกมื้อสะอาดปลอดภัย อย่าลืมจัดเก็บถ้วยชามของใช้ หนูก็ทำได้ไม่เห็นยากเลย อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนจะทานข้าวเราต้องล้างมือ ทานข้าวทุกมื้อสะอาดปลอดภัย อย่าลืมจัดเก็บถ้วยชามของใช้ หนูก็ทำได้ไม่เห็นยากเลยอ่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการรับประทานอาหารใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูคำถามกัน คำถามก็จะเป็นแนวออกวิเคราะห์เนาะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก่อนทานอาหารเราต้องทำอะไร ก่อนทานอาหารเราต้องทำอะไรคะ ก่อนทานอาหารเราจะต้องทำอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ เราจะต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ เราจะต้องล้างมือให้สะอาด จำได้ไหมการล้างมือมีกี่ขั้นตอนนะ มีกี่ขั้นตอนคะลูก เราเรียนไปแล้วนะ ในวิชาสุขศึกษามีทั้งหมด เจ็ดขั้นตอน เก่งมากๆเลย จำได้ใช่ไหม เจ็ดขั้นตอนล้างยังไง อ่ะ ขั้นตอนการล้างมือเนาะ ไม่เห็นยากเลยเนาะ อ่ะ ทีนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ เวลาที่เราทานอาหารนะคะ ก่อนที่เราจะทานอาหารเราจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนเนาะ ล้างมือเจ็ดขั้นตอนนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ทานข้าวเสร็จแล้วต้องทำอย่างไร ทานข้าวเสร็จแล้วต้องทำอย่างไร ทานข้าวเสร็จแล้วทำยังไงคะลูก ไปดูทีวีใช่ไหม หรือไปเล่นโทรศัพท์เล่นเกม ไม่ใช่นะคะ เวลาที่นักเรียนทานข้าวเสร็จแล้วต้องทำยังไงคะ เก่งมากค่ะ จัดเก็บถ้วยชามของใช้ นำไปล้างให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่สาม เราล้างมือก่อนทานข้าวเพราะเหตุใด เราล้างมือก่อนทานข้าวเพราะเหตุใด เพราะอะไรคะ เพราะ ป้องกันเชื้อโรคนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ ถ้าเราล้างมือให้สะอาด เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเราไหมลูก ไม่นะคะ เชื้อโรคเห็นไหมคะ มันจะติดตามซอกเล็บของนักเรียนนะคะ ฉะนั้นนักเรียนจะต้องล้างให้สะอาด ล้างมือให้ถูกวิธีนะคะ เจ็ดขั้นตอนจำให้ดี ล้างให้ถูกวิธีแล้วเราจะปลอดภัยนะคะ วันนี้นะคะไม่มีการบ้านเนาะ คุณครูก็อยากฝากนักเรียนนะคะ ให้ไปทบทวนเนื้อหาต่างๆนะคะ ทุกเรื่องที่เราเรียนมานะคะ ก่อนที่เราจะสอบ อย่างที่บอกเนาะว่าชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันนะคะ ในภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ เราจะทำการสอบคือวันที่สอง วันที่เก้า และวันที่สิบ ตุลาคมนี้แล้วนะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีในการสอบนะคะ ตั้งใจทำข้อสอบนะลูกนะ อ่ะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ยังจำไม่เคยลืมเลือน คอยเตือนตัวเองเอาไว้ ว่าฉันรักภาษาไทยอ่านเขียนนั้นใสฝึกฝนเรื่อยมา เรียนดีมีความตั้งใจจะสอบเมื่อใดไม่ตกหรอกนะ มันฝึกฝน ท่องบนตำราเรื่อยมา เราเรียนวิชาให้ก้าวหน้าตลอดไป ถามจริงๆ เธอเรียนไปเพื่ออะไร เรียนเพื่อใคร ตอบได้เมื่อมีปัญหา อนาคตเราจะสดใสโสภา รู้ไว้เธอว่าเพราะเรารักภาษาไทย มาตราตัวสะกดมากมายรวมแล้วมากหลายนับได้แปดแม่ คำนามกิริยากรรมแท้รวมแล้วนั่นแน่เรียกว่าประโยค อ่านเรียนเขียนได้ถูกหลัก ภาษาดีนักยิ่งกว่ามีโชค ขยันเรียนเขียนแต่งประโยค สอบได้ไม่ตกทวนทั่วทุกคน เธอหรือจะมีเกรดที่ดีๆอย่างฉัน ภาษาไทยนี้ เกรดสี่มาหาทุกวัน ต้องห่างยาเสพติดพลัน เด็กไทยอย่างฉันนั้นทันสมัย เราเรียนรู้คู่คุณธรรมฝึกกิจกรรมด้วยความจริงใจ อนาคตเราจะสดใส พ่อแม่เราแสนปลื้มใจ จะแหกออกไปและคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี ถามจริงๆ เธอเรียนไปเพื่ออะไร เรียนเพื่อใคร ตอบได้เมื่อมีปัญหา อนาคตเราจะสดใสโสภา รู้ไว้เธอว่าเพราะเรารักภาษาไทย มาตราตัวสะกดมากมายรวมแล้วมากหลายนับได้แปดแม่ คำนามกิริยากรรมแท้รวมแล้วนั่นแน่เรียกว่าประโยค อ่านเรียนเขียนได้ถูกหลัก ภาษาดีนักยิ่งกว่ามีโชค ขยันเรียนเขียนแต่งประโยคสอบได้ไม่ตกทวนทั่วทุกคน เธอหรือจะมีเกรดที่ดีๆอย่างฉัน ภาษาไทยนี้ เกรดสี่มาหาทุกวัน ต้องห่างยาเสพติดพลัน เด็กไทยอย่างฉันนั้นทันสมัย เราเรียนรู้คู่คุณธรรมฝึกกิจกรรมด้วยความจริงใจ อนาคตเราจะสดใส พ่อแม่เราแสนปลื้มใจ จะแหกออกไปและคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี